สวัสดีนะคะท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะคะแล้วก็เครือข่ายนะคะสวัสดิการ เพื่อความเท่าเทียมนะคะ We Fair ที่รู้จักกันดีพี่ไผ่นะคะนิติรัฐได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้มาโดยตลอดหลายครั้งที่เราได้ร่วมฟังนะคะความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากพี่น้องประชาชนจริงๆนะคะจนได้มาผลักดันเป็นนโยบายที่เราได้เริ่มประกาศก่อนหน้านี้แล้วและแน่นอนค่ะ ข้อเสนอเพิ่มเติมที่ทางเครือข่ายได้มอบให้ทางพรรคการเมืองหลายๆพรรคการเมืองวันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่เราจะได้นำมาประมวลแล้วก็ขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นจริงต่อไปอย่างที่ทางท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะได้กล่าวว่าเราคิดใหญ่และที่สำคัญเราทำเป็นและสิ่งที่เราประกาศไปต้องทำให้ได้เรามีพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์รวมแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงมากที่สุดอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและทำให้ประเทศขับเคลื่อนได้เราเดินหน้านะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆที่วันนี้ได้มาให้ความสำคัญนะคะกับพรรคการเมืองได้ร่วมกันขับเคลื่อนในเรื่องนโยบายถ้วนหน้าในทุกๆด้านต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
มีคำถามไหมครับ
ผู้สื่อข่าวมีคำถามไหมคะ
โอเคครับถ้าไม่มีก็
<laughs> ถ้างั้นต้องขอบคุณท่านผู้สื่อข่าวที่ได้
ถามการเมือง
นำเสนอในประเด็นนี้นะคะต่อไปเชิญคำถามท่านหัวหน้าค่ะ